โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมครับ yamee boy นะครับผมโหหาหน้าหาตากันไปนานเลยครับกับเกม ARAYA นะครับผมจาก part ที่แล้วครับเล่นนะครับ part ที่1ครับผมก็ ตอบรับมาก็ค่อนข้างดีนะครับมีประมาณ13ถึง14ไลค์นะครับเพราะถ้าเท่าที่ผมดูมานะครับผมก็ รู้สึกก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่กดไลค์ทุกคนนะครับผมก็วันนี้ก็กลับมาทำนะครับในรอบ5 เดือนหรือ6 เดือนนะครับผม ก็มีขี้เกียจบ้างเนาะ ก็มีติดเรียนบ้างอะไรทำงานครับผมก็เหนื่อยนิดนึงโอเคก็วันนี้ก็มาต่อ part 2ครับผมวันนี้ก็ มาไม่รู้ว่าในเรื่องจะเป็นยังไงครับก็ต่อกันเลยครับไป อ่ะมาแล้วครับผมนี่ไง โรงพยาบาล นภาวรรณ <laughs> บรรยากาศตอนรับอย่างดี
บรรยากาศที่นี่เปลี่ยนไปมากจริงๆ ตั้งแต่เกิดคดีตอนนั้นสินะ ถึงได้ร้างขนาดเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ มียาไหมวะ ทางเข้าโรงพยาบาล หมดเลยวันนี้ โอ้ย นออันนี้ก็บิวจังเลยนอ ว้าย ยามลุงลุงเอ้ยก้มดูหนังโป้อยู่บ่ฮึ รบกวนเขาบ่ฮึเอาไปเอาไปดีกว่าปะ มันไปได้เหรอวะ มันไปได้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  โอ้ยเนาะ อยู่ดีก็สว่างขึ้นเนาะ โอ้ยฟ้ากับผ่าจังเลยเนาะเบิ่งดู นี่ใบไม้โปรยปลาย สนิมเพอ มีไฟฉายไหมวะกดยังไงไฟฉายอ่ะ กด F เพื่อไฟฉายอ๋อนี่ไงโอ้ยเนาะ SK ใช้ iPhone ปะเนี่ย หมาเห่าด้วย
นี่มันศาลอะไรเนี่ย
นี่มันสารอะไรเนี่ย สารอะไรวะ ไอ้เหี้ยมึง จะปิ้งกินซะบ่ โอเคก็มีประมาณนี้แหละไอ้เหี้ยมาก็เล่นกูเลยเนาะ กด F โอเคไปใช้โทรศัพท์ไอโฟน
เดี๋ยวก่อน ARAYA
ตามเลยกูวิ่งตามเลยเนี่ย ต้องการไฟฟ้าเพื่อเปิดประตูประตูไฟฟ้าเหรอวะ เปิดแล้วกรุณาปิดด้วย โอเคไปเราต้องตามหาแหล่งพลังงานไฟฟ้า เฉพาะเจ้าหน้าที่ ทำไมอ๋อ
จริงสิ ตอนม.ปลาย เธอเคยมีอาการแปลกๆ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ถึงไม่มีใครกล้าเข้าหาเธอนอกจากเรา นี่เป็นเหตุผลที่เธอหายไปใช่ไหม
ไม่รู้สิอย่ามาถามกูสิ ไม่รู้อ่ะจะไปรู้ด้วยเหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะดิวโด้เหรอ แป๊บนึงต้องเข้าไปเอาแล้วมันเป็นฟิวเหรอเป็นฟิวใส่ อย่านะ มึงอย่านะ ด็อก มึงอย่านะ ใครจะกล้าเดินไปวะไอ้เหี้ยเดินกลับดีกว่า เอ้ยตรงนี้ object ด้วยแป๊บนึง มาเช็ค ต้องการไฟฟ้าเพื่อเปิดประตู ซึ่ง เชีย มา เจดีสู้เสือ ซ้ายหรือขวาดีวะ ไปซ้ายดีกว่า ลองอีก เฮ้ยเปิดได้ มีไผอยู่วะครับ ฮัลโหล เจอละเฮ้ย object เหรอ view object มันคืออะไรอ่ะกุญแจ ยาด้วย ถ้าผีมาทำไงดีวะเนี่ย หาฟิวเพื่อเปิดระบบไฟฟ้าโอเคตรงนี้เพื่อตรงนี้ อย่า ตรงนี้ใส่ฟิวนะครับตรงเนี้ย ฟิวใช่ฟิวที่ว่ามันอยู่ในห้องนั้นปะน่าจะใช่ อย่ามึงหันไปสิหันไปใช่ มึงติดอะไรมึงติดกับแพงเหรอ หาฟิวใส่เปิดระบบไฟฟ้า ก็ใส่ไปได้ไง อ๋อกดคลิกเพื่อ อ๋อ ตกใจหมดอ๋อเราต้องกดเลื่อนคันโยกครับเลื่อนขึ้นไปข้างบนอย่าอยู่แบบอยู่ดีแบบโผล่มาพึ่งอย่างเงี้ยหน้าจอคอมนะครับผมบอกไว้เลย ไปแน่ ไป ARAYA อยู่ไหนจ้า โหยัดแม่แล้วแม่งทางอย่างมืด เฮ้ย เชี่ยจะแบบนี้ที่กูตกใจสัก เฮ้ย เกม save เฮ้ย อะไรตกวะสำรวจชั้นนี้โอเคสำรวจก็ได้อะ ผ่านนี่อาจจะนานหน่อยนะครับผมเพราะว่ามัน ก็ในเรื่องก็ผมก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเนี่ยว่าเจอผีตอนไหนเนี่ยโอ้ย เหี้ยนะมึง สิ่งที่เราต้องหาทุกเกมก็คือการ เสียงสาวนี่เนาะ ล่ามือยิงแสกหน้า วิศวกร ตายสยองคาแท็กซี่ เอกสารแจกฟรี โอเค ผมได้สำรวจตรงนี้แล้ว แล้วก็ เราไปทางนี้กัน เหมือนตรงนี้โหสำรวจนานมากตรงเนี้ย มันต้องแบบว่าจะเป็นนักสำรวจเยอะครับเพราะว่ามันจะทำคลิปน่าเบื่อ โอเคค่อยๆเลาะออกมา ตรงนี้อะไรนั่นดำๆนี่ ไม่คิดจะทำความสะอาดหน่อยเหรอ ที่ตรงนี้ไม่ทางเข้าก็ เสียงที่อะไรวะ เสียงเปิด จะเปิดกระดาษเหรอ ใครกำลังหาหนังสือหนังโป๊อยู่วะ ไอ้พวกคนแปลกหน้าที่ใต้ตึกเก่ากำลังจะแลกเปลี่ยนซื้อขายอะไรสักอย่างกับไอ้จิตรายงานหัวหน้าเรียบร้อยแล้ว อะไร ก็น่าจะ ส่งยามั้ง ถ้าเราคิดเล่นๆนะ อย่าวิ่งมานะแบบอยู่ดีแบบวิ่งมาอ้าแบบเนี้ย เฮียกูไม่เอาแล้วเว้ยเฮียกูกลัว มา เปิดมาแล้ว ตัวขนมเหมือนเดิม เกมเซฟเหรอมีอะไรเกิดขึ้นวะ เดี๋ยวเปิดมาแล้ว เฮียใครหัวเราะ ใครหัวเราะ ไอ้เฮียแม่งโรคจิตมาข่มขืนกูแน่เลย กูว่าไม่ใช่ละมึงอยู่ไหน โยนไอโฟนเนี่ยฟาดหน้าแม่ง อย่านะ อย่านะ กูฟาดจริงนะเว้ย อย่าเด้อ
ต้องจัดการ
ต้องจัดการ
จัดการให้จบ ให้จบก่อนพิธีเริ่มขังวิญญาณ ฆ่า ฆ่า ฆ่าให้หมด
ฆ่าให้หมด มึงจะฆ่ากูเหรอ แล้วในตัวกูแบบไม่มีอะไรติดตัวเลยเฮ้ย ใครวะน่ะ เฮียแล้วแม่ง นั่งแทะเนื้ออยู่ ค่อยๆเปิดประตูสิ มึงอยากตายเหรอ ใจเย็น
เฮ้ยมึง
เฮ้ยมาตอนไหนวะเฮียแม่งให้มือแล้วก็แบบอยู่ที่กระทือกูนึกว่าอยู่ข้างหน้าแม่งกูไม่กล้าวิ่งไปเฮียหันหลังมาปุ๊บแม่งสัตว์โอ้โหเนี่ยตัวแม่งสัตว์เต็มตัวเลย สัตว์ คิดแม่อุตส่าห์สเตลแล้ว แม่งหัวเราะอีกแล้วสัตว์ตะกี้แม่งโอ้โหแม่งเห็นร่องนมด้วยไอ้เหี้ย ว่าแม่งข่มขืนแน่เมื่อกี้เนี่ย คุย เสียซิงไปหนึ่งรอบมา
ต้องจัดการ ให้จบ ให้จบก่อนพิธีเริ่มขังวิญญาณ ฆ่า ฆ่า ฆ่าให้หมด
ฆ่าให้หมดพ่อมึง กูไปละ เฮีย กูไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยมึง
ให้มึงพ่อมึงอ่ะวิ่งดิครับ เฮ้ยวิ่ง เยอะ สเปซบาร์นี่กระโดดฮ่าฮ่า
มึงหนีกูไม่พ้นหรอก
คนที่มาดิ วิ่งวิ่ง ต่อ ทำไงดี ใจเย็นๆอย่ามา จิตแม่เจรกิจไล่ข่มขืนครับ หรือว่าผีว่าไอ้เหี้ย คือแบบ มีทางแม่งเหี้ยมีทางไหนกูก็ไปอ่ะคุย เหี้ย จบ chapter นี้ผมไม่เล่นแล้วเนาะผมแม่งไปเดี๋ยวไปทีละ chapter ใจเย็นทุกคน เหี้ยอะไรวะน่ะ ARAYA เหรอ ทำไมเธอเป็นแบบนั้นน่ะ ไปทางนี้กูไปทางนี้แล้วกัน อ๋อ นี่มึงดักหลอกตรงนี้ใช่ไหม ว่าก็ต้องถือปืนพกติดตัวแล้วแหละคราวหน้าเนี่ย แล้วใครจะกล้าไปทางนั้นวะไอ้เหี้ย ทางนี้ปลอดภัยกว่า อี ไม่มีนะตกลงไปโอเคมีเหล็กกันไว้อยู่ ตรงนี้ตกลงไปแม่งตายแน่ ไม่ โอเค <coughs> ผมว่าทางนั้นอ่ะมันยังไม่ได้เช็คเว้ยเราต้องไปเว้ยทุกคน มา เราต้องไปเว้ยให้กำลังใจผมหน่อย เชี่ยมา ARAYA อยู่ไหนจ้า นี่ก็ล็อก ซ้าย ตันเหรออ่ะ นี่ ARAYA หายตัวได้เหรอวะ โอ้เชี่ยแม่งเล่นกูขวัญเสียเลยยะสัตว์ ลุ้นระทึกมาก โอเค แล้วกูอยู่ไหนนะ หาที่หลบกันได้ไหมเอาลิฟต์ฮ่าฮ่า ลิฟต์กด E ไปเลย อย่ามานะไอ้เหี้ย ดูเร็วสิ โอเค กด E ไป chapter ที่สอง รามาเจ็ดแม่โอ้โหแม่งสักเต็มตัวเลยสัตว์แต่ก็มานอนทับหนังสือพิมพ์มาเฮ้ย ยาม โหเชี่ย หลับเพิ่งตื่นเหรอแม่งในมาดูหนังโป๊ โหนี่คือตัวละครต่อไปนะฮะผมก็คือเป็นผู้ชายเป็นยามนะฮะหรือเปล่า งั้นตัดไปแบบนี้ เกม save ก็โอเคครับผมก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับผมก็วันนี้ก็ตกใจกันมามากพอครับตอนนี้ผมอัดคลิปถึง ตีสองโหแบบว่าผมไม่รู้ว่าตัดคลิปมาจะได้กี่นาทีนะครับแต่ว่าผมก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับผมคือไอ้ skill การตัดต่อผมอาจจะแบบว่าอาจจะ drop ลงนะครับแต่ว่าผมจะกลับมาฝึกใหม่นะครับผมก็ กดไลค์ให้กำลังใจผมนะครับผมขอคลิปนี้ครับขอแค่5ไลค์นะครับผมจะกลับมาเล่นเกมนี้ต่อนะครับผมใครอยากเห็นผมตกใจแบบนี้ก็ อ่ะจัดมาครับ5ไลค์พอผมขอแค่5ไลค์ไม่ขออะไรมากนะครับผมถ้าถูกใจก็กดแชร์ให้เพื่อนดูนะครับผมว่ามันสนุกแค่ไหนอย่างงี้ก็โปรโมทให้ผมหน่อยครับผมช่องเพิ่งสร้างใหม่นะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมก็ บ๊ายบายครับผม see you next time ครับ แล้ว